สวัสดีจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ เลขคำนวณสมหมายมาแล้วนะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้า 45 ตรงๆ เนาะ อันนี้เพื่อนๆ ก็ย้อนคลิปไปดูได้นะคะ งวดนี้นะคะ บนให้ 089 189 289 489 589 802 804 เน้นนะคะ 802 804 ล่างให้ 48 49 40 98 99 90 28 29 20 นะคะ ตัวที่เน้นก็ที่วงกลมให้นะคะ ล่างให้ 74 75 76 84 85 86 94 95 96 ตัวเน้นนะคะก็ที่วงกลมให้นะคะ เลขที่พี่สาวชอบล่างนะคะ มี 75 70 15 01 นะคะ อันนี้เอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เลขมีเข้ามีหลุด ซื้อก็ขอให้มีสตินะคะ เลือกเอาเลขที่ตัวเองชอบนะคะ